กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับคู่แรกของวันนี้จะเป็นศึกบิ๊กแมตช์ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมเป็นการเปิดบ้านของทางสิงห์บลูเชลซีเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้นะครับตอนนี้ทางเชลซีลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว สิบนัดมีชนะอยู่ที่ห้านัดเสมอสามและแพ้ไปที่สองนัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ยี่สิบประตูและเสียไปที่สิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลลงเล่นไปแล้วสิบนัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่ห้านัดเสมอสามและแพ้ไปที่สองนัดพลิกสกอร์ไปได้ที่สิบเจ็ดประตูและเสียไปที่สิบเอ็ดประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ส่วนทางด้านผลงานในเทสที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ผลงานจะออกไปที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่านะครับเพราะทางเชลซีสามารถเอาชนะทางอาร์เซนอลมาได้แค่สองนัดจากสิบนัดที่เจอกันมาเท่านั้น และตอนนี้ทางเชลซีก็ไม่สามารถเอาชนะทางอาร์เซนอลมาได้ถึงหกนัดติดแล้วนะครับผมหกนัดติดรวมทุกรายการเลยนะครับทางเชลซีไม่สามารถเอาชนะทางอาร์เซนอลได้ด้านการทำยอดก็ หกนัดหลังสุดตอนนี้ทางเชลซีสามารถทำยอดออกมาจากทางอาร์เซนอลได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเชลซีกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้ทางเชลซี มีชนะอยู่ที่หกนัดเสมอสองและหลุดแพ้ไปที่สองนัดนะครับผลงานของทางเชลซีตอนนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ด้านการทำยอดของทางเชลซีสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางอาร์เซนอลกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้ทางอาร์เซนอล ผลงานมีชนะอยู่ที่หกนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สามนัด ผลงานของทางอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางอาร์เซนอลแพ้มาสองนัดติดแล้วนะผมไม่ว่าจะเป็นในลีกที่เจอกับทางนิวคาสเซิลก็แพ้กับทางนิวคาสเซิลไปที่หนึ่งต่อศูนย์และนัดล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลเจอกับทางอินเตอร์มิลาน ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทางอาร์เซนอลก็แพ้กับทางอินเตอร์มิลานไปที่หนึ่งต่อศูนย์เหมือนกันนะครับผลงานของทางอาร์เซนอลตอนนี้เจ็ดนัดหลังสุดสามารถทำยอดออกมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองถือว่าผลงานตอนนี้ทางอาร์เซนอลฟอร์มค่อนข้าง drop ลงเยอะนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคา rate ราคาของวันนี้ จะมีอยู่สองราคานะครับผมถ้าเป็นราคาปอปอในค่าน้ำของทางอาร์เซนอลค่อนข้างน้อยนะครับส่วนทางเชลซีจะเป็นค่าน้ำล้น แต่ถ้าทางอาร์เซนอลต่ออยู่ที่ควบลูกนี้ค่าน้ำของทางอาร์เซนอลค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งค่อนข้างมองไปที่ทางเชลซีมากกว่านะผมสำหรับนัดนี้ก็ ไปดูค่าน้ำกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าในเรทราคาปอปอหรือจะให้อาร์เซนอลต่อก็ สำหรับทางบอลยืนหนึ่งนี่จะให้ไปที่ทางอาร์เซนอลต่ออยู่สักควบลูกแล้วกันนะผมเพราะว่าเกมรับของทางอาร์เซนอลค่อนข้างแน่นนะครับ ก็เอาไว้ได้สักควบหนึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีกับทางเชลซีนะผมสำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางเชลซีในเรทราคาที่โดนอาร์เซนอลต่ออยู่ที่ควบลูกสำหรับคู่ที่สองของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นการเจอกันของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสามทุ่มของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางแมนยูลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วสิบนัดมีชนะที่สามนัดเสมอสามและแพ้ไปที่สี่นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่เก้าประตูและเสียไปที่สิบสองประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบสองแต้ม อยู่อันดับที่สิบสามของตาราง ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะผมลงเล่นไปแล้วสิบนัดเท่ากันมีชนะที่สองนัดเสมอสี่และแพ้ไปที่สี่นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่สิบสี่ประตูและเสียไปที่สิบแปดประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบแต้มอยู่อันดับที่สิบห้าในลีกนะครับ ส่วนทางด้านผลงานเฮดทูเฮดที่เจอกันมาผลงานก็ จะออกไปที่ทางแมนยูมากกว่านะผมทางแมนยูสามารถเอาชนะทางเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ที่ห้านัดเสมอสอง และแพ้กับทางเลสเตอร์ไปที่สามนัดนะครับ ผลงานที่เจอกันนัดล่าสุดนี้ก็จะเป็นศึกของทาง ยู ซี แอล นะผมทางแมนยูก็ถล่มทางเลสเตอร์ซิตี้ไปถึงห้าต่อสองประตูเลยนะครับ ถ้าเทียบกันที่ผลงานช่วงหลังๆนี่แมนยูก็เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะผมแต่ว่าด้านการทำยอดสิบนัดที่เจอกันมาแมนยูสามารถทำยอดออกมาได้ที่สี่นัดและมีเสมอยอดกันอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับผลงานส่วนมากก็จะเป็นเลสเตอร์ที่สามารถทำยอดได้สวยกว่า เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางแมนยูกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้ทางแมนยูมีชนะอยู่ที่ สามนัดเสมอห้าและแพ้ไปที่สองนัดนะครับผลงานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบนัดหลังสุดตอนนี้ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะผม เพราะว่ามีเสมอไปแล้วถึงห้านัดจากสิบนัด แต่ว่าผลงานสามนัดหลังสุดนะครับผมที่มีโค้ชรักษาแทนนะครับหลังจากเอริกเทนฮากออกไปแล้วพี่ม้ามาดูแลแทนก็ยังไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางเลสเตอร์ก็ถล่มเลสเตอร์ไปถึงห้าต่อสองเจอทางเชลซีที่ฟอร์มเชลซีกำลังร้อนแรงตอนนี้ก็เสมอทางเชลซีไปได้ที่หนึ่งต่อหนึ่งประตูนะครับผลงานตอนนี้ของทางแมนยูก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างสวยเลยแต่ว่าด้านการทำยอดก็สามนัดหลังสุดที่โค้ชใหม่ดูแลแทนตอนนี้ก็ สามารถทำยอดออกมาได้ที่สองนัดและมีเสียยอดให้กับทางเชลซีไปที่หนึ่งนัดนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเลสเตอร์กันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้ของทางเลสเตอร์มีชนะอยู่ที่สองนัดเสมอสี่และแพ้ไปที่สี่นัดส่วนด้านการทำยอดของทางเลสเตอร์สิบนัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปที่สี่นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่หนึ่งนัด เราไปดูกันต่อที่เรทราคาของวันนี้นะครับวันนี้เรทราคาโต๊ะให้ไปที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งนะครับ over under ตอนนี้อยู่ที่สามลูกควบสำหรับผลงานของทั้งคู่ตอนนี้ทางแมนยูค่อนข้างดูสวยกว่าอย่างชัดเจนนะครับสำหรับนัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรทราคาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่ที่สามของวันนี้จะเป็นศึกของทางลาลีกาสเปนนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางเรอัลโซเซดัสเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางบาร์เซโลนา ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสามของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้นะครับทางเรอัลโซเซดัสลงเล่นไปแล้วสิบสองนัด มีชนะที่สี่นัดเสมอสามและแพ้ไปที่ห้านัดพลิกสกอร์ไปได้ที่สิบประตูและเสียไปที่สิบประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบห้าแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตาราง ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาลงเล่นไปแล้วสิบสองนัดมีชนะที่สิบเอ็ดนัดและหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัด พลิกสกอร์ไปได้ที่สี่สิบประตูและเสียที่สิบเอ็ดประตูตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบสามแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งของทางลาลิกาสเปน ส่วนทางด้านผลงานที่ทูเฮดที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดก็เป็นผลงานที่แน่ชัดนะผมก็จะเป็นทางบาร์เซโลนาสามารถเอาชนะไปได้ถึงแปดนัดเลยและมีเสมอกันอยู่ที่หนึ่งนัดและ ทางเรอัลโซเซดัสสามารถเอาชนะทางบาร์เซโลนาไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้น ส่วนด้านการทำยอดที่เจอกันมาสิบนัดนี้ทางเรอัลโซเซดัสสามารถทำยอดจากบาร์เซโลนาได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับผม และมีเสมอยอดกันอยู่ที่สองนัดและทางบาร์เซโลนาสามารถทำยอดไปได้ถึงห้านัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเรอัลโซเซดัสกันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้ทางเรอัลโซเซดัสมีชนะอยู่ที่สี่นัดเสมอสามและแพ้ไปที่สามนัด ส่วนด้านการทำยอดของทางเรอัลโซเซดัสนะครับสิบนัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้ที่ห้านัด มีเสมอยอดอยู่ที่หนึ่งนัดและเสียยอดไปที่สี่นัดนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางบาร์เซโลนากันต่อสิบนัดหลังสุดตอนนี้ทางบาร์เซโลนามีชนะอยู่ที่เก้านัดและหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับผมผลงานทางบาร์เซโลนาก็ทำยอดออกมาได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ทางบาร์เซโลนา เก็บชนะมาได้ถึงเจ็ดนัดติดแล้วนะผมไม่มีเสมอและไม่มีแพ้นะครับ และด้านการทำยอดของทางบาร์เซโลนาสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้นะครับวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางบาร์เซโลนาต่อไปถึงครึ่งควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ สำหรับผลงานตอนนี้แล้วก็ยังไงก็ยังมองไปที่ผลงานของทางบาร์เซโลนานะครับผมผลงานร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางบาร์เซโลนา ในเลทราคาที่บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ